ไอเด็กนี่มันติดหวาน เอาไหมน่ะกินยังเอาหยิบดิ
อร่อย
กินดิกินได้กินกินหยิบกินชิมดูก่อนเดี๋ยวกินไหม
พอ กินเข้าไป
แกชิมดูก่อนแกกินได้ไหมหยิบไปเอา กินเป็นไหมเนี่ยหยิบไปเยอะแยะเอาชิมดิ อร่อยลองกินดู
นี่ต้องกินอย่างนี้
เอาลองชิมดูไม่กินเว้ยไม่เคยกิน
ไม่เคยรู้จัก
ถ้าแกกินแกจะเป็นคู่แข่งแม่แกแน่แม่แกชอบกินอาลัวนี่ชิมดูก่อนลองแตะลองให้แตะให้เราชิมดูดิหอมหอม ดูก่อนอร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลยนี่อร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลยชิมดูดิเหมือนช็อกโกแลตเลยหนูลองกินดู
ลองกินดู
หนูยังไม่ชิมเลย
อ่ะลองกินดูก่อนนะ
รสชาติเหมือนช็อกโกแลต
ไม่ก็ไม่
ไม่กินก็อย่ากินว่าคนละกลิ่นกันเหรอให้กี่คะแนน
เก้า
9 คะแนนมีอร่อยกว่านี้เหรอ
ก็รู้นะ
ไอ้นี่มันเห็นเป็นอันเล็กๆมันก็คงอยากกินนะเดี๋ยวเรา
อยากถือ
มาเดี๋ยวเราลองชิมดิแบบรวดเร็วสีชมพูแล้วกันเหมาะสมกับเราที่สุดละสีชมพู <laughs> เหรอดีครับ หอมเนาะ กลิ่นอบนี่นะ ควันเทียนอ่ะ
หอม
หอมนะแล้วก็ไม่หวานมากเขาบอก เขาเคลมว่าทำจาก ตัวน้ำตาล อะไรนะน้ำตาลโตนดของเพชรอะนะ หวาน69 บาท ตีไป ตีก็10ตีละ16 17 บาทเมื่อกี้สีชมพูใช่ไหม ลองสีนี้ เฮ้ยแบบนี้ชอบนะมันไม่หวานมากปกติเวลาซื้อแบบตามตลาดนัดอย่างเงี้ย หวานเจี๊ยบ สีเขียว
นี่มีน้ำเปล่าแล้ว
ขนมหวานถึงว่าไม่กินแบบนี้มันจะ ไม่อ้วนได้ไงมันเพลินนะ
เดี๋ยวน้ำเปล่าให้กินแป๊บนึงร้อน
เชื่อไหมปกติไม่ชอบกินอาลัวเลย แต่ของเจ้าเนี้ยกินเพลินอร่อยมาก ใครไปเพชรบุรีก็ลองดูนะ พันสุขอ่ะ ขนมไทยเพชรบุรีพันสุขอาลัวน้ำตาลสด
โอ้ย
โหให้10 คะแนนเลยถึงว่าไม่ชอบแต่ว่าอร่อย หอมอ่ะ นะกินด้วยกัน ไปบอก แกพลาดแล้วที่แกกินไม่เป็นอ่ะไอ้อ้วน แกพลาดแล้ว ชิมดิลองชิมดูเลยอ่ะ ลองชิมดูนี้อร่อยลองกินดูก่อน ลองชิมดูอ๋อไปให้แม่ไปให้แม่ เนี่ยอร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลยนะชิมดูดิ
ไม่เอาแล้ว
พอ โอเคครับประมาณนี้สบายสบายสไตล์เราบ๊ายบาย
พอพอพอ
บ๊ายบาย สนุกเฮ้ยไม่ใช่ของเล่นนะ
พอ ไป
นึกว่าเป็นของเล่นหยิบเล่นเนี่ยเลยนี่ครับ ยี่ห้อนี้เลย มีสั่งออนไลน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ป่ะโบเนาะ แต่พี่เขาไป เพชรมาเลยใช่ไหมใช่ป่ะ
ไปเที่ยวมาไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
อ๋อ นี่ฮะ
ถอยถอยถอย
ไปเลยครับผม อร่อย ไปก่อนลูกบ๊ายบาย ลองกินดูดิอร่อยไม่เชื่อป้าหรอชิมดูดิ <laughs> กินก็อย่ากินไอ้เปลือก